สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้มาไกลเลยเนี่ย เก้าชั่วโมง
สวัสดีครับเจอแล้วครับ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 
เก้าชั่วโมง
ขอบคุณมากท่านอุตส่าห์มาเองท่านเหนื่อยหน้าดูเลย
รวบรวมมาแล้วได้หกสิบแปดคนนะครับ
ครับครับเยี่ยมเลย หมดแล้ว
พนมเปญใช่ไหมพนมเปญ ตำรวจรับไปเลย อันนี้ มีสีมือฮะ
เดี๋ยวนู่นเลยเนี่ย
พนมเปญ
สบายดีนะ
แก้ว พิมสา กิติกรศรีราชาติ
คือน้องเขาแต่งเป็นตำรวจเองเลยเหรอพี่
แต่งเองเลยใช่
เครื่องแบบเลยเหรอ
เขาบังคับบังคับ
หลอกหลอกหลอกอะไรครับเคสไหนหลอกว่าเป็นตำรวจแล้วมาแล้วน้องจะหลอกเขาว่าไงประเด็นคืออะไร
อ่ามีพัสดุตีกลับครับ
อ๋อแต่ชุดตำรวจ
เขาเข้ามาแล้วเราพยายามหาข้อมูลเยอะที่สุดแล้วพยายามยัดเยียดข้อหาให้เขาให้ให้เขารู้สึกว่ามีความผิด แล้วทางเราจะได้ตรวจสอบได้อะไรได้เพื่อที่ง่าย
ข้อมูลที่น้องหา
จะถามว่าบัตรประชาชนเคยหายไหมเคยไปทำธุรกรรมอะไรบ้างเช่นสมัครงานอะไรข้อมูลคุณรั่วไหลอะไรอย่างนี้ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่เราได้มาเราได้มาจากไหนครับ
ใช่ครับ
เราได้มาจากไหน
เออกลุ่มเบอร์โทรศัพท์
ใครเป็นคนหามาให้
ยังไงสุ่มแต่ละ ว่าจะเจอใครถ้าเจอแล้ว ก็จะมีด่านแรกคอยรับว่ามีพัสดุ ตีกลับมีคนแอบอ้างชื่อของคุณใช้ชื่อของคุณแต่ส่งพัสดุ ส่งผิดส่งของผิดกฎหมายอะไรต่าง
ต้องต้องหล่อให้ได้วันสองล้านบาทถูกไหม
ๆครับ
ตามยอดที่เขาสั่งให้ทำ
ต่อน้องคนเดียวเลย
น้องคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวต้องทำยอดให้ได้วันละสองล้าน
ต่อน้องคนเดียวเนี่ย
ตอนหนึ่งคนใช่
รู้หมดแล้วคือประชาชนรู้หมดแล้วคือว่าใช้ในแอปใช้ทางวิดีโอคอลอะไรเงี้ยคือตอนนี้คือเขาต้องการใช้แบบคนจริงๆเลยที่แต่งชุดตัดผมตัดอะไรเพื่อที่ให้เขาดูเลยว่าไม่สามารถจับพิรุธได้ว่าเป็นตำรวจปลอมอะไรเงี้ยครับ